ในปัจจุบันหากเราพูดถึงตลาดรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็คงไม่มีที่ไหนจะดุเดือดไปกว่าประเทศจีนอีกแล้ว เนื่องจากว่าแค่จีนที่เดียวนั้นมีแบรนด์รถยนต์หลายร้อยแบรนด์ และมีมากกว่า สามสิบสอง แบรนด์ที่มีการส่งออกลุยตลาดทั่วโลก หนึ่งในนั้นก็คือ Aiways สตาร์ทอัพหน้าใหม่ที่เปิดตัวเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว และสามารถนำรถยนต์ไฟฟ้า aiways u5 ไปเปิดตัวที่งาน Geneva Motor Show สองพันสิบเก้า และเริ่มจำหน่ายในประเทศจีนตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันสิบเก้า เช่นกัน ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวว่าทางค่ายพร้อมจะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่น อย่าง aiways u6 ion ทำตลาดภายในต้นปี สองพันยี่สิบสอง สำหรับ aiways u6 ion นั้นเป็นรถสไตล์คูเป้ เอส ยู วี ที่มีดีไซน์ค่อนข้างโฉบเฉี่ยวทันสมัย โดยตัวรถนั้นถูกออกแบบโดยเคนโอกุยามะนักออกแบบยานยนต์ชาวญี่ปุ่น ที่เคยเป็นดีไซเนอร์ให้กับ เฟอร์รี่ เอนโซ ด้านหน้าของรถนั้นจะมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบทึบ พร้อมกับไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ข้างละสองดวง และไฟ Daytime Running Light เส้นตรงยาวเหนือไฟหน้า ส่วนกันชนนั้นเป็นแบบทรงสปอร์ตสีทูโทน ช่วยทำให้หน้ารถนั้นดูไม่เรียบจนเกินไป ส่วนด้านท้ายนั้นโดดเด่นด้วยไฟท้ายรูปทรงตัวยูแบบคว่ำ พาดยาวตลอดแนวท้ายรถ ติดตั้งสปอยเลอร์สีดำ หลังคารถนั้นเป็นแบบกระจกพาโนรามิกแบบเต็มบาน ขยับเข้ามาด้านในนั้น ตัวรถจะถูกตกแต่งแนวเรียบง่าย สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคงจะเป็นหน้าจอแสดงผลกลางความละเอียดขนาด สิบสี่จุดหก นิ้วแนวนอน ที่มาพร้อมกับระบบ เอ ไอ Pilot สามจุดศูนย์ ซึ่งเป็นระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัว ประกอบไปด้วยกล้องไลด้าสองตัว กล้องมองภาพรอบทิศทาง สี่ ตัว เรดาร์อัลตราโซนิก สิบสอง ตัว และเรดาร์คลื่น ห้า มิลลิเมตร ส่วนการออกแบบภายในโดยรวมของส่วนอื่นๆนั้น ดูค่อนข้างแปลกตา แน่นอนว่าจะช่วยสลัดภาพลักษณ์เดิมๆของสินค้าจีนที่ถูกมองว่าชอบใช้แรงบันดาลใจจากค่ายอื่นๆนั่นเอง และในด้านของขุมพลังขับเคลื่อนนั้น ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดเผยออกมา แต่ทาง Aiways บอกว่าตัวรถจะใช้แบตเตอรี่ขนาดความจุ หกสิบสาม กิโลวัตต์ชั่วโมงจาก ซี เอ ที แอล ซึ่งเป็นซัพพลายเออร์เจ้าเดียวกันกับ Tesla โดยจะสามารถให้ระยะทางวิ่งได้ไกลราว หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ส่วนมอเตอร์ขับเคลื่อนนั้นคาดว่าจะยังคงเป็นมอเตอร์รุ่นเดียวกันกับที่ใช้ในรุ่น aiways u5 ที่ให้กำลัง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้า พร้อมกับแรงบิด สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร ซึ่งความแรงนั้นอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากนัก แต่สำหรับการใช้งานทั่วไปนั้น เชื่อว่าคนส่วนใหญ่จะให้ความสนใจกับระยะทางที่วิ่งได้ มากกว่ากำลังที่เยอะจนเกินความจำเป็นอย่างแน่นอน หรือในจุดนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ว่าชอบระยะทางที่วิ่งได้ไกล หรือชอบความแรงที่มากกว่า และสำหรับ aiways U six ion นั้นมีแผนจะเปิดตัวทำตลาดภายในต้นปีหน้า โดยตลาดหลักนั้นจะเป็นในประเทศจีนและฝั่งยุโรปเป็นอันดับแรก ส่วนภูมิภาคอื่นๆนั้น หากมีข้อมูลเพิ่มเติม เราจะรีบนำมาเสนอให้ทราบกันอีกครั้ง และนี่ก็เป็นข่าวสารอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าจากทั่วโลกที่เราได้นำมาฝากในวันนี้ และเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ กดไลค์และกดติดตามช่องของเราเลยตอนนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ